ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ iPhone 13 นะครับ ที่จะปรับเปลี่ยนชื่อเป็น iPhone 12s นะครับ จะไม่มีชื่อ iPhone 13 นะครับ แล้วก็ปีหน้าจะเป็น iPhone 14 เลยนะครับเหตุเพราะว่านะครับเลข 13 นะครับของทางต่างประเทศนะครับที่รู้ๆกันนะครับเขาไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็น iPhone 12s นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับของ iPhone 12s ว่ามีอะไรกันบ้างครับจะเปลี่ยนแปลงหน้าจอนะครับให้ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้น และใช้ refresh rate 120 Hz สามารถปรับได้ตามสถานการณ์การใช้งานนะครับ ในแต่ละโหมดของหน้าจอครับ แล้วก็มีการปรับกล้องหน้านะให้เล็กลง เพื่อทำให้จอดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถนะครับสแกนใบหน้านะครับที่หน้าจอได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่าจะเอาการสแกนหน้าจอนะครับเข้าใกล้เซ็นเซอร์มากที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็สามารถสแกนที่ใต้จอได้ครับในส่วนของกล้องหลังนะครับ จะปรับเปลี่ยนกล้องนะครับ ไม่มีการนูนออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีการปรับเลนส์กล้องนะครับ แล้วก็เอามีกระจกทับนะครับ ไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ คล้ายๆกับ iPhone XS Max นะครับที่ได้ขายไป 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ให้กล้องมีความแข็งแรงทนทานไม่นูนออกมานะครับครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ในของรุ่นเก่าใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กลงนะครับ แต่ในที่เขาวิเคราะห์มานะครับ ก็ใช้ 5G แล้วแบตเตอรี่หมดเร็ว เขาเลยออกแบบวงจรนะครับ ให้สามารถปรับขนาดให้เล็กลงนะครับทำให้มีช่องว่างของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเอามารองรับในการใช้แบตเตอรี่ที่เยอะขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มแบตเตอรี่นะครับทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับครับในส่วนของชิปนะครับ A15 Bionic ตัวนี้นะฮะจะถูกพัฒนานะครับให้มาใช้กับ 5G และประหยัดนะครับพลังงานมากยิ่งขึ้นสามารถใช้ 5G ได้นานครับในส่วนสุดท้ายนะครับ Wi-Fi นะครับใช้เป็นแบบ Wi-Fi 6E นะฮะก็ตัวนี้เป็นการพัฒนาให้สามารถตอบสนองในการรับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นนะครับครับโดยที่มานะครับมาจาก Mac Rumor นะครับอัปเดตเมื่อวันที่ 12 มีนา ตัวนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับที่หลุดออกมานะครับในส่วนของ iPhone 13 หรือ iPhone 12s ก็รอฟังรอชมกันนะครับเขาก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับครับคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ iPhone 12s นะครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ